สวัสดีค่ะ ลูกค้าค่ะเดี๋ยวรีวิววันนี้นะคะ คลิปนี้เรามาเปิดงานแจ็คเก็ตหนังรวมกันนะคะ งานกระสอบหนังรวมแน่นอนอยู่แล้วทั้งหนังแท้หนังเทียมหนัง พี วี นะคะ มาลูกค้าต้องแจ้งก่อนว่ามีแค่หนึ่งลูกนะคะ ลูกค้าขามีแค่หนึ่งลูกหนึ่งก้อนที่โชว์อยู่นี่โอ้โหสีสัน งานหนังสายหนังห้ามพลาด ลูกค้าขาราคาถูกมากด้วย ราคาคุ้มมากงานหนังราคาประหยัดขนาดนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้ว ลูกค้าขานะ เห็นแค่นี้
โอเค
โอเค ลูกค้าขาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูรีวิวกันเลยสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นงานรหัส P เอ่อรหัสขออภัย J แปด ลูกค้า โอ้โห เปิดมาตัวแรก งานหนังน้ำตาลหนังส้มตัวนี้สวยมาก
เดี๋ยวขอจัดทรงแป๊บนึง
งาน งานอัดก้อนมาลูกค้าบางทีหนังเขาอาจจะมีติดมีหนึบหนับกันบ้าง จัดทรงแล้วรับรองสวยถูกใจแน่นอน่นี่
นี สะบัดหนึ่งที
ตัวแรกนะคะแจ็คเก็ตหนังส้ม ลูกค้าต้องแจ้งก่อนนะ ตัวเนี้ยเขาเป็นงานหนังรวมนี่ต้องถอยหลังเลย หนังรวมนะคะ หนังแท้หนังเทียม คละรวมมาหมดเลยลูกค้าไปเปิดลุ้นได้ ราคาทักแชทสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ ราคาไปทักแชทสอบถามแอดมินได้เลย เพราะว่ามีแค่หนึ่งลูกเท่านั้น แอบกระซิบบอกเลยว่าตัวเนี้ยราคาดีนะคะ ราคาดีราคาแบบโอ้โหว้าวซ่า ใครจะรับกระสอบรีวิวหรือเล่นงานหนังอยู่แล้วบอกเลยตัวเนี้ยสี่สี่แบงค์เทาสี่แบงค์เทาเท่านั้นลูกค้าขานะสี่แบงค์เทาส่งมาได้เลยนะคะอันนี้แอบกระซิบบอกราคากันแล้ว ใครอยากได้กระสอบนี้นะคะ เป็นกระสอบรีวิวนะ นอกจากที่จะราคาถูกแล้ว กระสอบตัวนี้เปิด test รีวิวเช็คของแล้ว แถมโปรโมชั่นส่งฟรีให้ด้วยนี่แจ็คเก็ตแนวแบบ biker สาวสาวชอบถูกใจนะคะ ลูกค้าอุ้ยสวยอะไซส์สวยแล้วงานหนังดีมาก งานหนังสวยมาก อัดก้อนมาแน่นๆ ลูกค้าจำนวนคร่าวๆ ปกติงานหนังเขาก็จะอยู่ที่ประมาณร้อยห้าสิบนะคะร้อยห้าสิบตัวนะคะ บวกลบประมาณนี้นะคะร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบตัวบวกลบแล้วแต่กระสอบ เพราะว่าบางกระสอบเขาก็ได้เป็นงานคุณผู้ชายเยอะนะคะ หนังรวมนะคะรวมชายหญิง รวมทรง รวมหนังแท้หนังเทียมหนัง พี วี คละกันไปเลย สีสันออกประมาณนี้ลูกค้าแจ็คเก็ตซิปหน้าสวยมาก ซิปหน้าบางตัวมีซับใน บางตัวไม่มีซับในนะคะ คละเลยลูกค้าแนว biker ถูกใจแน่นอน อุ้ยแนว biker ชอบแน่นอนลูกค้านะคะทำราคาได้ตัวหนึ่งหลักร้อยโอ้โหแล้วทุนมาหลักหลักพันน่ะทุนมาหลักพันเทียบงานหลักหมื่นนะคะเกรดหัวกลางผ้าลูกค้าขางานอัดก้อนบางทีเขาอาจจะมีอย่างตัวนี้น้องน้องเฟิร์สหยิบให้พี่พลอยดูหน่อยตัวนี้เห็นไหมลูกค้าบางทีหนังเขาอาจจะมีแบบว่าอัดก้อนมามันมีโอกาสที่สีตกบ้างเล็กๆน้อยๆแต่เป็น detail ที่สวยนะคะเป็น detail ที่สวยไปเลยงานหนังนะคะเดิมๆลูกค้าขาคละทรงนะซิปหน้า งานทรงโค้ทงานแจ็คเก็ตกระดุม
ตัวนี้แบบมีติด fur ไปเล็กน้อย
อ่ะมีติดปก fur ไปด้วย ใกล้ที่จะเปิดประเทศกันแล้วแหละช่วงปลายปี
อุ้ยตัวนี้สวยอะแต่ไม่เห็นใช่ปะ
ตอนนี้เข้าสู่เห็นพี่มุกตอนนี้เห็น
เห็นปะ
เข้าสู่ช่วงแบบว่าเปิดประเทศแล้วการท่องเที่ยวมาแน่นอนนะคะบอกเลย โคตรสวย
แน่นแน่นหนัก
มันเป็นหนังไงหนังเขาจะฝืด
นี่เป็นไง มีคนจัดให้
ฝืดเออมีคนแต่งมีสไตลิสต์ส่วนตัว
เออมีคนจัด เอ
biker สาวสวย
อ พลอยไม่สวยได้ไงอ่ะ
คระ
ตัวนี้มันของซาร่าจ้ะโอ้ my god
ของซาร่าด้วยอ่ะแล้วดูเข็มขัด
god
อ้าวจัดให้ดีดิจัดจัดให้เขาดีๆ
ทำไมสไตลิสต์จัดให้ไม่ไม่ดีเลยอ่ะ
เป็นเข็มขัดไงเออเขาเป็นงานแบ่
เออนี
บเข็มขัดหน้ามัดเออแบบใส่ข้างหน้าเข็มขัดข้างหน้า
แล้วก็ไป ไปไองานดนตรี
อุ้ยลูกค้าเดี๋ยวพี่มุกถอดแล้วหนูจะให้ดูซิปดูอะไรพี่มุก
rock and roll เลย
ไล่ถอดแล้วเหรอโอเคถอดก็ได้
โคตรใหม่ ยังไม่ต้องถอดใส่ให้ดูทรงนี่เห็นไหมวิถี biker งานหล่องานเท่นะคะผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดลูกค้างานหนังพวกนี้มันเป็นงานยูนิเซ็กนะนะคะไซส์ก็จะเป็นแบบนี้คละทั้งของผู้หญิงผู้ชายนะหนังบางทีอ่ะอัดก้อนมันแน่นลูกค้าบางทีหนังมันติดกันมีบ้างนะคะแต่ว่าตรงเนี้ย
อ่ะเอาสิ เอาสิ อุ๊ย ซาร่า
ก็เจอน้อยนะคะ
อุ๊ยตัวนี้ซาร่าเหมือนกันเหรอ
ซาร่าอีกแล้วซาร่าอีกแล้วไซส์พี่มุกนั่น
ตัวเดียวกันเลย เดี๋ยวถอดก่อนนะนึง
เหมือนกันเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่ออก
แต่ว่าตัวตัวนี้เขาจะเป็นแบบงาน crop พี่มุก
ไปโฟ detail ใกล้
อุ๊ยใส่สืบสาวอย่างงั้นนี่ลูกค้าดูความใหม่ความอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยดูนะดู
น้องเล็กเกินไปหน่อย
ซิปเซิร์ฟยังเงาวับจับตาลูกค้าขามีแค่หนึ่งลูกเท่านั้นแม่ตัวนี้ราคาถูกมาก
ใส่ไม่ได้นะ
นะคะราคาถูกมากคุณพี่แบงค์เทาสี่ใบนี่แบงค์เทาสี่ใบแถมรีวิวส่งฟรี Uniqlo วินเทจใหม่
ตัวนี้ก็เท่มากเป็นแบบปาก
ตัวนั้นก็สวยนะคะ
ของสาว
นะของสาวๆลูกค้า บอกเลย ใครที่ได้เห็นรีวิวอันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดให้ดูต้องขออภัยแต่ว่าอัดทำคลิปให้นะคะเปิดไลฟ์มันไลฟ์ไม่หมดจริงๆต้องอัดคลิปย้อนหลังให้ลูกค้าได้ดูตัวนี้กระสอบรีวิวนะคะหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะใครไม่ทันรอเป็นงานล็อตใหม่ได้เลย
เพิ่ง อย่าเพิ่งจ้ะ
ฟิลแมน
น้องพลอยตัวนี้สวยป่ะ
สวยมาก
เพราะว่ามันเป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม จ้า
ของ เอช แอนด์ เอ็ม อีกแล
เอ้อ
วแฟชั่นแบบ
ข้างในก็เป็นแบบบุคคลนะ
แฟชั่นใส่ฝอบุขนข้างในอีกด้วยซ้ำโอ้ยใส่ออกเนี่ย
ใช่
ใส่ไปญี่ปุ่นพี่มุก
เออ นี่
ใส่ไปญี่ปุ่นใส่นอนแอร์
เป็นแบบบุขน
เปิดแอร์สักสิบแปด สิบเก้า
ซ้อมหนาวใช่ไหม
พร้อมหนาว ซ้อมหนาวเลยนะคะ เดี๋ยวได้ไปเที่ยวกันลูกค้าขาปลายปีนี้นะคะ ใครที่อยากตุนเอาไว้หนังราคาสวยๆ ราคาประหยัดนะคะ หรือว่าใครที่เป็นสายหนังอยู่แล้วนะคะ ขายตามงานเฟส ขายตามงานแบบว่าต่างๆ ลงกลุ่มวินเทจได้หมด ลูกค้าขา ตัวนี้เป็นงานรหัส เจ แปด นะคะ เอ้ย ใช่ไหม นะ ถูกไหม เจ
ถูกถูกถูก
แปดลูกค้าขา เจ แปด วงเล็บ P นะคะ เจ แปด วงเล็บ P นะคะ แอบสปอยราคาไปแล้วนะคะ ลูกค้าขา แบงค์เทาสี่ใบพกมาเลย แบงค์เทาสี่ใบพกมาเลย มีแค่หนึ่งลูกเท่านั้น
โอ้โห
นี่แอบเอามาเปิดรีวิวนะ นะคะ แอบเอามาเปิดรีวิวจำนวนคร่าวๆตามที่น้องแจ้งนะ งานหนังเขาจะเป็นงานที่มีน้ำหนักนิดนึงนะพี่ เลยถ้ายิ่งเจอ
อันนี้ของแบบ
เนี่ยไซส์ใหญ่บิ๊กบึ้ม
ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่หน่อย
อกสี่สิบกว่า นี่ไซส์พี่เบนซ์แล้วแม่นี่
ไปพี่เบนซ์เลยพี่เบนซ์ยืน
ไซส์พี่เบนซ์เลย หนังแท้หนังเทียมคละกันไป หนังพีหนังพียูหนังพีอะไรก็แล้วแต่นะคะ อัดก้อนไปแน่นๆ ลูกค้า แนวแจ็คเก็ตแบบซิปหน้าคือสวยทุกตัวเลย อัดก้อนมันแน่นต้องคลายนิดนึง
อันนี้แบรนด์แก๊ปจ้า
ของแก๊ปจะหนังสีเบจสวยมาก งานอัดก้อน อันนี้แจ้งกันก่อน บางทีผ่านตาแอดมินไปไม่เห็นลูกค้า
เออ มันต้องใส่แบบเล็กๆนิดนึง
งานอัดก้อนบางทีมันจะมีตำหนิซิป
เออไอคอนดูหน่อย
นะคะซิปหักกระดุมหักหรืองานกระดุมแป๊กแล้วแบบอัดก้อนมันแน่นมันบี้มันอะไรอย่างเงี้ยไปจัดแต่งทรงกันได้นะคะ
เล็กนิดนึง
ใส่เป็นงานเสื้อคลุมเท่ๆ นี่โค้ท
อุ้ยตัวนี้เอาแบบตัวยาวแบบอืม
บาปังมาก อ่ะตามด้วยงานอันนี้เออเดี๋ยวให้น้องเฟิร์สใส่เป็นตัวเป็นนายแบบนะคะ
เป็นนายแบบ
ของ Uniqlo นะคะ มาแล้ว อุ้ยแบรนด์ออกดีมาก
ขอเปลี่ยนตัวแป๊บหนึ่ง
แบรนด์ออกดีมาก รหัสนี้
ดึง ดึงเลย
ลูกค้าใครที่เล่นงานหนัง
เอาไม่ออก
นะคะ ของป้าย เอฟ เจ ก็ดีป้าย เค ดับเบิลยู เนี่ย เห็นไหม
เอ๊ะ
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่คะมาหมด ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่สวยลูกค้า
เดี๋ยวแมทริก
งานเท่งานสวย นี่ เป็นงานนายแบบ อุ้ยแม่เหมือนแบบ feel นักสืบ
นักสืบ
นักสืบ เป็นเชอร์ล็อกโฮมนั่น
เออใช่
เชอร์ล็อกโฮมนั่นเออ
เหมือนเออเหมือน
ลูกค้าขาสีสันแต่ละกระสอบอันนี้แจ้งไม่ได้ต้องต้องไปลุ้นกันนะ
น่ารักสุดๆ
นะคะ
ตกลงแบบ
ต้องไปลุ้นนะลูกค้าขาสีสันแต่ละกระสอบต้องไปลุ้นนะ หนังสีสันออกมากน้อยก็แล้วแต่แต่ว่าส่วนใหญ่งานหนังเขาก็จะนิยมใส่สีเข้มๆกันนะ สีเข้มๆสีดำนะคะ เพราะว่าเป็นสีที่ match ง่ายสี basic ใช้ในชีวิตประจำวันเลย นี่ที่พี่มุกใส่เป็นตัวอย่างสีนะคะ
เฟิร์สถอดก่อน เออ
สีนูดชมพู
ซาร่า จ้ะ
ของซาร่าอีกแล้วแม่
ของซาร่า
แบรนด์ออกดีทรงสวยอัดก้อนมานี่ไม่ไม่ค่อยมีแตกมีหักเลยนะลูกค้านะคะ ปกติแล้วเปิดกระสอบงานหนังอัดก้อนเนี่ยต้องลุ้นต้องทำใจระดับหนึ่งเลยว่า มันจะมีหนังแตกนะคะ หนังแตกหนังแบบว่าหลุดล่อนบ้าง
น้องพลอย ตัวนี้คือแบบ
ของแก๊ป
ไซส์ใหญ่แบบสวยมาก
เห็นโอ้โห แก๊ป big logo
เป็นแบบนิวยอร์ก
นิวยอร์กงานหนังนะคะหนัง
นิวยอร์กจ้ะ
หนังหนังเขาเรียกว่าอะไรหนังแต่งชามัวด้วย ลูกค้าพลาดไม่ได้ อันเนี้ยน้องมีแค่หนึ่งลูก ใครจะรับก็คือได้ทั้งหมดที่รีวิวมาเลยนะคะ ได้ทั้งหมดที่รีวิวมาเลยลูกค้าขา อยากได้งานนี้สอบถามแอดมินได้เลย ตัวเนี้ยแอบกระซิบบอกไปแล้วว่าสี่แบงค์พันมีทอนนะคะสี่แบงค์พันมีทอนบอกราคากันแล้ว แบรนด์ออกดี Uniqlo นี่ก็ Uniqlo เนี่ยให้ดูนะ บางทีป้ายเขาเป็นนี่เขาเป็น tag ดำเพื่อความแบบว่ากลมกลืน Uniqlo Zara เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ Gap อันนี้แบรนด์แบบว่ายืนพื้นกระสอบญี่ปุ่นออกทุกงานออกทุกแบบออกทุกรหัส Uniqlo อีกแล้ว แล้วเป็นทรงแจ็คเก็ตซิปหน้า ทรงแบบเท่ๆเลยวิถี biker
ขออนุญาตโกยนิดนึงจ้า
งานหนังงานคาวบอยนะคะ หนังวินเทจไปลุ้นได้ลูกค้าขานะ ฝากไว้นะคะ ลูกค้าอันนี้คือมาได้ครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวดูด้านล่าง บางตัวซับในหนา บางตัวไม่มีซับใน งานแต่งขน fur มีบ้าง แต่งแขนแต่งหลัง อุ๊ย
น้องเท่มากอ่ะ
ต้องดูอันนี้คือต้องดูเลย
ไปห้อยเลยน้องเท่แบบบวก
มันสวยมาก
สวยอ่ะ
ลูกค้าออกช็อปยังไงก็ขึ้นหลักพัน ออกช็อปมายังไงก็หลักพัน
แขนเฟอร์แท้
fur สวย อะไหล่สวยนะคะ บางทีลูกค้าขา
โอ้
จับวิถีอุ้ยสวยมาก
สีสวย
ตัวนี้สวยมากอะ
ซาร่า
Zara Man จ้ะ
แม่อยากให้ดูแขน
แม่อยากให้ดูแขนนะคะ นี่ลูกค้าเป็นไง งานสวยงานปังคุ้มเกินราคาต้องบอกแบบนี้นะคะ หนูเชื่อว่าถ้ารีวิวนี้ออกไปนะลูกค้าขาล็อตต่อไปนะไม่ทันได้ไม่ทันได้รอรีวิวใหม่
สีนี้ก็สวยนะเบิร์ดเนี่ยวินเทจนะ ลายวินเทจ
ถ้าล็อตใหม่ออกไปรับรองว่าหมดนะคะล็อตใหม่มารับรองว่าติดจองทั้งหมดแน่นอน แล้วก็น่าจะหายากเพราะว่าอย่างล็อตนี้ตู้นี้ก็ได้มาแค่หนึ่งลูกเท่านั้นล็อตนี้ยังได้มาแค่ลูกเดียวคุณพี่ช้าหมดอด งานของสวยของดีแบบนี้มีน้อยอยู่แล้ว ใครอยากได้นะคะ ลูกค้าขารหัส P อ๋อใช่ถูกไหมรหัส เจ แปดขออภัย
เจแปน
โอ้ยรหัสเยอะ พูดผิดต้องขออภัยจริงๆ เจ แปด วงเล็บ P นะคะ เจ แปด วงเล็บ P นะ งานแจ็คเก็ตหนังรวมค่ะ ลูกค้าขา มีแค่หนึ่งลูกรีวิวเท่านั้น อัดก้อนมาแน่นๆ ประมาณอุ้ยนี่มันหนังอะไรอะ
ไม่เป็นหนังเหรอ
แกหนังงูหนังหนังงูไหมแม่หนังงูหนังเข้
หนัง
จระเข
เขาเรียกหนั
หนัง
้
งอะไรอ่ะ มันคล้ายๆลายหนังแนงานหนังเทียมแต่งลายอ่ะ
ลายหนังงู ไม่รู้ว่าหนังแท้หรือว่าพิมพ์ลาย
นะคะคล้ายๆอันนี้คือจะคะกันหมดเลยทั้งหนังแท้หนังเทียมหนังพิมพ์ลายหนัง อะไรก็แล้วแต่ลูกค้าขาหูสวยอีกแล้ว
โอ้โหเฟิร์สเอาแล้วตีดิเฟิร์ส
พลอยตัวนี้อลังการมาก อุ้ยหลบหลบจ้ะ
อุ๊ย
อ่ะใครจะสู
โอ้ โอ้ my god
้ ใครเล่าจะสู
ฉันจะเป็น้อะไรดีอ่ะ อันเนี้ย แบบขนมันอลังอ่ะ
fur fur ขนาดนี้เดี๋ยวเราเราจะเปลี่ยนเป็นไปปารีสหนาว
อุ้ยปอมปอมมันหมานะอุ้ยแรง ขอโทษ
เอ
ขนมันกลมๆปอมปอมน้องบอกขนมันคือปอมปอม
อ ลูกค้ายังไงงานหนังอ่ะขึ้นกันตัวหนึ่งหลักร้อยอยู่แล้ว ราคาทุนสุดคุ้มขนาดนี้ห้ามพลาดนะคะ เจ แปด
อันนี้มันไปเช็ดออยโอ้โหเงาวับเลย
วงเล็บ P
เป็นเจ๊ฉันจะเป็น
เนาะแม่เนาะใครที่ทำหนังเป็นนะลูกค้า คือสบายเลยจริง ๆตำหนิเปื้อนเลอะหนังแตกอะแทบไม่เจอเลย
และหนังไม่แข็งเลยนะเนี่ยนิ่ม
หนังนิ่มลูกค้าจ๋าหนังนิ่มทรงสวยนะคะซิปหน้ากระดุมหน้ามีติดทรงโค้ททรงสูทเสื้อคลุมได้หมด
อายุงานอีกยาวนาน
เนี่ย พิมพ์ลายก็มีติดมานะคะรหัส
หนังงาน
เจ แปด พี นี้บอกรหัสแล้วบอกกระซิบบอกราคาไปแล้วด้วยนะคะ บอกใบราคาไปแล้วด้วยกระสอบรีวิวตัวนี้ ราคาถูกมากแล้วยังจัดส่งฟรีให้อีกนะ
อุ้ย โอ้ my พลอยพลอยฉันจะเป็น
โอ้
เจออะไรโอ้โห
มาดาม
โห
fur แท้ไหมแม่
สวยเฟอร์แท้แน่เลย
ฉันจะเป็นมาดามจ้ะ
โชคดีเลยแต่แต่
เย็บเย็บขนาดนี้ โอ้โห
ใส่ได้สองหน้าด้วยน่ะ
โคตรสวย
โน่นจับ ใส่ได้สองหน้า
อุ้ยมันผ้ามันไม่เหม็นด้วย มันหอม
ผ้าไม่มีกลิ่นลูกค้ากระสอบป้ายลิงไม่มีกลิ่น
ผ้าหอมอ่ะ
ใส่ที่ใส่ที่
ไม่ต้องกลัวฉุนน้ำยาฆ่าเชื้ออะไรใดๆ ป้ายนี้บอกเลยผ้าสะอาดมาก
แกก็ก็สามารถตายได้
ขนาดงานหนังนะฝุ่นแตกเลอะยังไม่มีเลย
มา ฉันจะเป็น ฉันจะเป็นมาดาม
ตัวนี้ เอช แอนด์ เอ็ม อีกแล้ว หนังเวอร์มาก
โอ้โห
โอ้สวย
โอ้โห
ขนมันนุ่มมาก
เวอร์ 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 เวอร์
หนาวยังไงใช่ไหม
เออฉันคือ
เวอร์
ไหน
มาดามจ้ะโอ้ย
เวอร์
โอ้ยวินเทจ
มาดามมาดามมุก
ใช่
ใส่ผมเอามอเตอร์ไซค์ไปเลย
มาดามมุกนั่น
ไปยิงคู่กัน
นั่น
ไหนวะกระเป๋า
นั่น นี่ แล้วข้างๆกันมีแนวแบบวินเทจอีกนะ เออ นะ วินเทจ
คนคนหนึ่งจะไปขับมอเตอร์ไซค์คนจะไปต่างประเทศ
นี่ เปิดงานหนังงาน fur นี่คือแบบถูกใจเขาเลยนะคะ
ฉันจะไปยุโรป นี่ไม่แตก
ลูกค้าคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะคะ มาจนถึงก้นกระสอบแล้ว
ยังยังตัว
ยังไม่หมดอีกเหรอแม่อุ้ยสีฟ้าตัวนี้หนูโชว์ได้สวยมา
ตัวหนึง ใครจะกันซีนใครก่อนอุ้ย ใครอยากกันซีนใคร
ก
ตัวนั้นก็สวยอ่ะ ตัวนี้ก็อยากโชว์
สี คือหนังสีหายากลูกค้านะคะ หนังสีสีเขาจะหายากแต่ละกระสอบส่วนใหญ่จะมาเป็นสีแบบสีเข้มๆทึบๆเยอะมา
กันซีน
fur อีกหนึ่งตัว โอ้ยแม่เอ้ยแม่จ๋า
คุ้มมากอ่ะ
สวยขนาดนี้คุ้มขนาดนี้ไม่เอาไม่ได้แล้วนะนะคะ สวยขนาดนี้เดี๋ยวล็อตต่อไปมีขึ้นราคา เพราะฉะนั้นล็อตนี้ตุนได้ตุนเก็บได้เก็บจ้ะแม่ราคาสุดคุ้มมากนะคะ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อเลยอ่ะสลับที่กันพี่มุกให้น้องเข้ามาเอ
น้องจะไปไหนน้อง เอาเหรอพี่เอาน้องไป
อ นะคะ
ขับเครื่องบิน มึงจะเป็นกัปตันเหรอ
ไง ไงเออ หนังไซส์เล็กไซส์ใหญ่หนังผู้หญิงผู้ชายคือคลาสไซส์มาหมดลูกค้าค่ะใครอยากได้ไปทำราคานะ รหัส P รหัส J เจ แปด P เจ แปด พี งานป้ายลิงป้ายมังกี้สวยมากนะคะ งานปังมากใครจะรับก็สามารถสอบถามแอดมินได้เลยนะทักแชทหาแอดมินได้เลยค่ะ
เอาใจ
เดี๋ยววันนี้
ใส่ก่อนจบไลฟ์อ่ะยืน
ลากันไปก่อนนะคะ ลูกค้าค่ะแล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ